เขมรยังไม่จบครับ ล่าสุด หนุ่มกัมพูชาหนุ่มเขมร ออกมาพูดเกี่ยวกับกองทัพของตัวเองนะครับ แล้วกับกองทัพไทยบอกว่ากัมพูชามันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ทุกวันนี้กัมพูชาอาวุธมีแต่ของใหม่ๆหนักๆทุกคนสุดยอด โอ้ยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันครับผม สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ครับทุกคนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือผมกลับมาบ้านแล้วเด้อครับ ผมอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วครับ ตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นห้องอนาคตครับนี่ครับ ผมกำลังที่เฮ็ดเป็นห้อง สตูดิโอ หม่องอัดคลิปของผมครับ ตรงนี้ครับ เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆแต่มันยังบ่เสร็จครับกำลังหางบอยู่ <laughs> ทุกคนนี่ครับ คือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทุกคนโอเคครับ นี่ก็จะสงกรานต์แล้วนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่กลับมาอีสานกลับมาบ้านนะ คิดถึงบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วนของผมก็กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนผมอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วนะ โอเคครับ ทุกคนผมกลับมาก่อนสงกรานต์เลยนะครับ โอเคทุกคนมาล่าสุดหนุ่มกัมพูชาไม่จบ นะครับ นะอัดคลิปนะครับออกมา ก็เข้าใจแล้วครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ของเขานะครับนะเพราะว่า เขาก็คงจะ อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า โซเชียลที่ไทยเนี่ย ถล่มนะครับถล่มเกี่ยวกับกัมพูชา เกี่ยวกับกองทัพกัมพูชา <laughs> มากๆเลยนะครับอย่าว่าแต่ โซเชียลที่ไทยเลยนะครับ ที่อื่นก็เหมือนกันนะครับเขาก็ได้พูดถึงกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาเนี่ยคือ ถ้ากัมพูชานะคิดจะรบกับกองทัพไทยเนี่ย มีหวังโดนแน่ๆก็กัมพูชานะครับ ล่าสุดเวียดนามก็เหมือนกันนะครับ นะเขาก็ได้ วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับกองทัพ กัมพูชากับกองทัพไทยนะครับ ถ้าเกิดสงครามมาจริงๆมีแน่นอนนะครับ กองทัพกัมพูชาเนี่ยรับรองโดนแน่นอนโดยเฉพาะ ทางอากาศนะครับ เพราะว่าเครื่องบินของกัมพูชาเนี่ยมันมีแต่รุ่นเก่าครับทุกคน นะ มันมีแต่รุ่นเก่า แล้วก็เขาก็ได้ทำการสั่งซื้อที่จีน แล้วจีนก็ยังไม่ได้อนุมัติยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้ตอบเลยนะครับนะเขาก็ยังใช้เครื่องบินลำเก่าอยู่เลยนะครับ เครื่องบินรบลำเก่าอยู่เลย ทุกคนก็รู้ก็เห็นเนี่ยว่าเครื่องบินลำ เก่าของกัมพูชาเป็นยังไงฮะ สุดยอดผมบอกเลยโอ้โห ยุคไหนก็ไม่รู้นะครับ ส่วนของเรานะครับเราก็เห็นเราก็รู้อยู่แล้วว่าของเรามีกิฟเพนนะครับแล้วก็ F16 แล้วก็มีเครื่องบินรบนี่หลายลำมากๆนะครับมันแตกต่างกับกัมพูชาจริงๆนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังหนุ่มกัมพูชารายนี้นะครับเขาได้มาพูดถึงกองทัพของตัวเองนะครับกับกองทัพไทยนะครับว่าตอนนี้กองทัพ ของกัมพูชาเนี่ยเขาไม่เหมือน10 ปีก่อนแล้วนะครับเขามีใหม่แล้วทุกคนโอเคครับมาฟังกันนะครับว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ชู
ผมมีคำตอบ ให้ประชาชนไทย ได้รู้ได้ฟังนะ
ครับ
ประเทศกัมพูชา ไม่ใช่ประเทศที่เหมือนเดิม ที่คุณรู้จักมาก่อนที่10 ปีผ่านมา ประเทศกัมพูชา ในยุคนี้ มียุทโธปกรณ์ทันสมัย มีโดรนมี rocket มีเฮลิคอปเตอร์มีรถถัง
เฮลิคอปเปล่า
มาก
เฮลิคอปเตอร์
เอามาจากจีนแล้วก็เรือรบก็มีด้วยนะ
โอ้
มีเรือรบก็มีด้วย อาวุธที่ปกป้องอากาศก็มีนะ อย่ามาเล่นกับกัมพูชา ถ้าคุณอยากเล่น คุณก็ อยากตายเหมือนกัน
เป็นไงทุกคนสุดไหมล่ะ ฮะ อย่ามาเล่นกับ กัมพูชานะถ้าคุณมาเล่นกับกัมพูชา รับรองเลยว่าคุณต้องตายแน่นอน เขามีเรือรบ นะครับ แล้วก็ เฮลิคอปไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นะเฮลิคอปเตอร์ไปก๊อปผู้ใดมาอีกเนาะ <laughs> ทุกคน นี่แหละทุกคนเขาได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้โหถือว่า สุดๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะ ก็ถือว่าเป็นความคิดของเขาเนาะเราก็ไม่ว่านะครับเขามาโต้ตอบแบบนี้ เราก็ไม่ได้ ว่าอะไรนะครับไหนๆก็รอดูเอาแล้วกันนะครับว่า ใครจะจบสวยใครจะจบไม่สวยเราก็ต้องรอดูกัน เนาะเราจะ ไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าของเขาเนี่ย มี อาวุธนะครับ อาวุธใหม่นะครับมีอาวุธใหม่ด้วยนะมันไม่เหมือน10 ปีที่แล้ว บอกเลยว่า สุดยอดนะครับ โอเคทุกคนครับเป็นไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้ว <laughs> รู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของชาวโซเชียลของดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไง ความคิดแรกนะครับคนนี้เขาบอกว่า ไม่เหมือนเดิมที่ผ่านมาพอเข้าใจครับ แต่ที่เหมือนเดิมเป็นไม่เคยเปลี่ยนเป็นหลายร้อยปีคือเนรคุณและแหวงกัด ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาว่ารู้อาวุธคุณมีทุกอย่าง แต่วันนี้คุณมีข้าวกินหรือยัง ผมเห็นคลิปหนึ่งนะที่กองทัพกัมพูชาเนี่ย เขาแบบฝึกอะไรนะ โอ้โห เขาหยิบข้าวแบบรวมกันน่ะ โอ้ เขาเป็นแบบนั้นเลยเหรอ แบบกองกันอยู่แบบนั้นนะ แบบมือนี่แบบจำ ใช้มือจับเลยครับทุกคน แล้วก็เดิน แล้วก็เดิน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ นะ ไอ้คนที่พูดเนี่ย พูดไทยแบบเหมือนจะชัดอยู่นะทุกคน พูดไทยเหมือนจะชัดอยู่นะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไม่มีอย่างเดียว คือไม่มีกิน <laughs> ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ครั้งนี้จะไม่ร้องอีกใช่ไหม ประเทศไทยก็ไม่เหมือนเดิม แกร่งกว่าเดิมอีก <laughs> จะบอกว่า เดี๋ยวเจอกองทัพอากาศก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงกองทัพบก กองทัพอากาศก็พอ <laughs> ไม่ต้องห่วง ความคิดต่อมานะ คนนี้บอกว่า แหม เปลี่ยนไปมากจริงแหละ วิกลจริตเยอะมากๆ น่ากลัว อย่าทำร้ายไทยนะครับ ท่านผู้ขี้โม้ <laughs> ความคิดต่อมานะ คนนี้เขาว่ารวยแล้วรีบมาพาขอทานกลับไปด้วย ล่าสุดเห็นไหมครับทุกคน มีขอทานกลับมาอีกแล้ว หลังจากที่เขาเริ่มตรวจคันเริ่มอะไรแบบจับกันระนาวเลย ล่าสุดมาอีกแล้วครับทุกคน เป็นกัมพูชาด้วยซะส่วนมาก แปลกนะ ทำไมขอทาน ทำไมมันมีแต่กัมพูชาเนาะ จริงๆนะ มีแต่กัมพูชา แล้วก็มากับครอบครัวด้วยนะ ลูกอย่างเงี้ย อุ้มลูกอย่างเงี้ย โอ้ สุดๆ ความคิดต่อมานะ คนนี้เขาบอกว่า แล้วไม่ทำมาหากินปากท้องประชาชนอยู่ดีหรือยังไง จริงๆนะ เนี่ย ก็รู้อยู่ว่าฮุนเซนเนี่ยกำลังวางแผนที่จะหนีออกจากประเทศแล้วรู้สึกนะครับ นะ กำลังวางแผน ตอนนี้ไปยืมไปกู้คนนั้นยืมคนนี้ไง นะ เขาก็ไม่ให้ไม่อะไรนะ สุดท้ายผมว่าเนี่ย เดี๋ยวระวังนะครับ ไทยเนี่ย ระวัง <laughs> อย่าให้กู้เด็ดขาดนะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าไม่เหมือนเดิมเพราะจะเป็นเมืองขึ้นของจีนแล้วใช่ไหม <laughs> ถูกต้องครับทุกคน เนี่ยมียูทูบเบอร์หลายๆคนที่ไปทำนะครับ คือเขาบอกว่า โอ้โห ส่วนมากจะเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลย พวกตลาดอะไรเนี่ยทุกคน แบบมีแต่คนจีน มีแต่ร้านจีนทั้งนั้นเลยครับทุกคน คือคนจีนเข้าไปเป็นนายทุนที่นู่นเยอะมากๆ โอ้โห ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า จ่ายหนี้ประเทศไทยมาก่อน เดี๋ยวตัดเน็ตปิดด่านสัก 10 ปี เดี๋ยวเจอดาวเทียมของไทยนะ ส่องไกลเลยบึ้มบึ้มแป๊บเดียวจบ ไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว เอา F16 ไปก็พอแล้ว สัก 10 ลำก็พอแล้ว ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า คนป่าก็คือคนป่า น่ากลัวมากค่ะ ไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย ก่อนจะรบกับไทยหาเงินซื้ออาหารไว้ให้ได้ก่อนนะ ค่อยมาโม้ ศึกษาข้อมูลก่อนนะน้องเขมร เข้าใจกับคำว่าศึกษาข้อมูลก่อน ค่อยมาโม้ไม่อาย พูดยังพูดภาษาไทยเลย <laughs> เฮลิคอปเตอร์ ผมชอบมา เฮลิคอปเตอร์ ความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่า แค่ปิดชายแดนไม่ให้เข้าออกทุกทาง อยากรู้ใครจะลำบากกว่ากัน เดี๋ยวเขาจะไม่มีแจ่วกินนะ ทั้งแจ่วทั้งน้ำพริกเนี่ย เขาจะไม่มีกินนะครับทุกคนนะ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า เขมรรู้ไหม มิสไซล์ที่ติดตั้งอยู่ F-16 สามารถยิงเข้าใส่พนมเปญโดยที่ F-16 ยังไม่ต้องบินเข้าเขตแดนเขมรด้วยซ้ำ <laughs> จบเฮ เจอ F-16 ไป คุณไม่รู้เลยว่าไทยเขาเก่งทุกวันเนี่ยนะ กองทัพเนี่ยเขาผลิตอาวุธเองนะครับ นะ เขาผลิตอาวุธเองนะ ไม่ใช่ไปซื้อมาอย่างเดียว รู้หรือเปล่าเนี่ย คุณระวังไว้นะครับ นะ คุณระวังไว้ เดี๋ยวคุณจะไม่มีกินนะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังแล้วนะ ก็มีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ นะ อย่าลืมนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่อำเภอชุมแพแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ที่อำเภอชุมแพเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ ที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ไปเห็นไปดูว่าตอนเนี้ยมันเจริญไปถึงไหนแล้วนะครับ นะ บางเขตบางพื้นที่ถนนเข้าหรือยัง อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน แถวชนบทว่างั้นนะ ว่ามันเจริญไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ สวัสดีครับ